สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้ปูมารับแม่ที่ Bahnhof นะ สถานีนอยโฮบนะคะ มารับแม่แม่ใกล้จะถึงแหละ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายวิดีโอนาง นางกำลังจะลงรถไฟ เดี๋ยวก่อนนะคะ เรามารับนางตื่นเต้นแม่มาหา ทำของกินมาให้กินด้วย ใกล้จะถึงแล้วแหละ มาถึงแล้วนะคะ แต่ว่า นางอยู่ท่อนไหนก็ไม่รู้ เดี๋ยวเราต้องดู มาถึงแล้วนะคะ อันนี้รถไฟมาจากซูริกนะคะ จะตรงไปบรูคค่ะ แต่ว่านางนั่งอยู่ท่อนไหนก็ไม่รู้ เดี๋ยวต้องหานางก่อนนะ ไม่รู้อยู่ท่อนหน้าหรือท่อนหลัง เดี๋ยวดูก่อนนะคะ โอ้ยนางอยู่นู่นแหละ อยู่หัวรถไฟนู่นเลย เห็นลำไรแล้ว โอ้โห ไปนั่งซะหัวเลย นางมาแล้วนะคะ ไว้กล้องจะสั่นเดี๋ยวแป๊บนะ กูถือกล้องสั่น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 เห็นแล้วนะคะ เสื้อเหลืองมาแต่ไกลเลยค่ะ เดินมานู่นนะคะ กระเป๋าหนึ่งอันนะคะ ใส่แมสด้วย แล้วก็ไม่รู้อะไร ถือถุงมา โอ้โห เดินมายังสวยเลย ไปแล้วค่ะ แล้ว โอ้โห ขอไป โอ้โห นี่แม่ค่ะ แม่มาหาดูดิ ดูของ เอาของมาเยอะด้วย ดูดิ ดู ดูดู ไม่เปิดแมสอะเปิดแมสได้แล้ว เออ นี่โฉมงาม มาหานะคะ
สวัสดีค่ะ น้ำเป็ดมาด้วยเผื่อทำก๋วยเตี๋ยว
นี่นะคะทุกคน เรากลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ นี่เราจะมาเปิดถุงกันว่าแม่เอาอะไรมาให้ ไอ้สองอันนี้เป็นข้าวปุ้นนะคะ แม่เอามาฝากลูกเขยค่ะ ข้าวปุ้นเป็นอาหารทางกราวบื้นเด่นค่ะข้างบน เป็นอาหารพื้นบ้านของเขา อร่อยมาก
กล้องเอียงกู
นี่ค่ะ
สวัสดีจ้าเพื่อนๆถึงบ้านลูกสาวแล้วค่ะ
นี่เราจะมาแกะกันนะคะ เป็ดตัวใหญ่มากค่ะ เป็ดตัวใหญ่มาก
อันนี้เอามาฝากลูกเขย
เดี๋ยวแป๊บนะ
พริกยัดช่องฟิตไปแล้วเหรอ
ทุกคนเราจะมาเปิดเป็ดกันนะคะ แม่มาหาค่ะนี่วันนี้เราได้กินเป็ดด้วยดูนี่ อันนี้แม่มาฝากลูกเขยนะ เป็นข้าวปุ้นนะคะ เป็นอาหารกระเราบื้นเด่นนะคะ ของทางอิหร่านข้างบนนู่นนะ กูทำไม่เป็นหรอก ลูกเขยชอบกิน เขาก็เลยเอามาฝาก นี่ค่ะ มันมืดๆจังเลยอ่ะ เออ ปรับแสงก่อนนะ ได้ละ
ถ่ายคลิปมาฟัง
นี่ค่ะ เป็ดตัวใหญ่มากเลย เฮ้ย เราจะได้กินเป็ดกันแล้ว หลังจากที่ฝันทิพย์มาหลายเดือนนะคะ ว่าได้กินเป็ดนะ นี่ อันนี้แล้วก็ทำแม่ทำน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวมาให้ด้วย
เอาถุงออกดิเอาถุงออกมันบังหน้า
อันนี้แม่ทำน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวมาให้ด้วยนะ นี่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 เฮ้ย น่ากินทั้งนั้นเลย ถุงนี้อะไรเอ่ย มะนาวได้ไหมคะ
เอซิกไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีค่ะ มีแต่มะนาวค่ะ
ไหนอะ
ในตู้เย็นค่ะแม่ มะนาวอยู่ในตู้เย็นนะจ๊ะ
ทำแค่นะ
อะไรนะ
คลิปจบแล้ว
ยังไม่จบค่ะ เดี๋ยวแป๊บนะคะ ปรับแสงค่ะ
มึงไม่ตั้งกล้องให้มันเรียบร้อยมันดีทำพิดิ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 อะไรก็ไม่รู้
อุ้ยถุงนี้แกะยากมากเลย มาดูกันค่ะทุกคนว่าถุงนี้อะไร
ไม่ทื่อมากเลย
มันมีอันตั้งหลายอันนะแม่ อุ้ยเป็ด เห็นไหม เห็นเป็ดไหมทุกคน อุ้ยเป็ดตัวใหญ่ เป็ดพะโล้ตัวใหญ่น่ากินสุดๆเลย
ปลาส้มปลาจอม
นี่ ถุงนี้ ของแซ่บ ของแซ่บ ดู เนื้อเค็มนะคะ
หมูมั้ง
หมูเค็มนะคะ
เนื้อไปทอดเลย
เอ้ย ปลาส้มนะคะ เห็นไหมคะ ปลาส้มนะคะ สั่งได้นะคะ ปลาส้มแม่อ้อยนะคะ สั่งได้อร่อยมาก บอกเลยว่านัว ถ้าใครขี้เกียจทำก็สั่งได้นะคะ ส่งเฉพาะในสวิตนะ
เฮ้ยไม่ทำ
ส่งเฉพาะในสวิตนะคะลูกค้า
ไม่ทำอย่าไปเชื่อปูดำ
นี่ค่ะ
ไม่มีเวลาหรอก
แม่ทำปลาส้มมาให้กิน อร่อย นางทำอร่อยมาก แซ่บ นี่ เขากำลังจะทำน้ำจิ้ม จิ้มเป็ด โอ้ยดูสิทุกคน ของกินเยอะแยะเลย วันนี้ วันนี้จะปาร์ตี้กับแม่สองคนนะ ผู้บ่าวไม่อยู่ พ่อบ้านไม่อยู่ วันนี้จะอยู่กับแม่สองคน เห็นไหมนี่ เป็ดนะคะ ข้าวปุ้นนะคะ นี่ แล้วก็ปลาส้มนะจ๊ะ แล้วก็มีน้ำต้มก๋วยเตี๋ยวนะ เดี๋ยวเราจะกินกันนะคะ ดูสิ เป็ดตัวใหญ่ น่ากินมากเลยอ่ะ สีสวยมากเลยอ่ะ แม่ปูทำเป็ดอร่อยนะ ถ้าเกิดใครอยากกินก็สั่งได้นะคะ รับรองเลยว่าไม่เหม็นไม่สาบ เนื้อนุ่มอร่อยค่ะ สั่งได้นะ ส่งเฉพาะในสวิตนะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะมีไวน์แก้มด้วยนะคะ อันนี้แผงไวน์ของเราจะกระหล่อมกระแหล่มไปหน่อยนะ ไม่เป็นไร เพราะว่าเราไม่ได้เอามาเติม เราลืม มันอยู่ที่เคลเลอร์ค่ะ
มาตำ
นี่เขากำลังนะคะ นี่จะทำน้ำจิ้มนะ เดี๋ยวดูนะ นี่ลูกเขยซื้ออะไรให้แม่ยาย แม่ยายอยากกินหอยนะ อันนี้เป็นเป็นหอยน้ำทะเลนะ ไม่ใช่หอยน้ำจืดนะ หอยขมแม่ยายอยากกิน ลูกเขยก็ไปซื้อมาให้กิน เดี๋ยวนางจะแกง อันนี้น้ำจิ้มนะคะ โอ้โหดูสิ
น้ำจิ้มมะนาวมันไม่เหมือนน้ำส้มน้ำส้มมันอร่อยกว่า
น่ากินมาก
น้ำจิ้มเป็ดอ่ะมันต้องน้ำส้ม
ไม่มีเอซิก โอ้ย
ก็เดี๋ยวไปร้านไทยไม่ซื้อมาเก็บไว้สักขวด ในถ้วย
นี่ค่ะ
ฉัน ฉันน่ะสะใภ้ใหม่อยู่ มาบ้าน
อันนี้
มาบ้านลูกสาวไม่เคยมาค้างเลย
ถ้วยเล็กไม่มีค่ะแม่มีแต่ถ้วยใหญ่ กล่องก็ได้
แหงนสูงก็ไม่ค่อยได้
อันนี้อันนี้แม่ครัวมาจากอิหร่านนะคะ นี่มาทำกับข้าวให้กินดู
ไม่ใช่อิรักอิหร่านนะอีอิหร่านคือจังหวัดนะ
อิหร่านนั่งรถไฟมาหาลูกสาวสามชั่วโมง
สามชั่วโมง
บอกเลยว่าน่ารักมาก
ต่อรถสามทอด
ต่อรถสามทอด น่ารักที่
จิ้มไม่ค่อย work อ่ะ
ไม่มีเอซิก
พอแล้ว ตักแค่นี้พอแล้วเดี๋ยวหากล่องมาใส่น้ำจิ้ม
เมื่อคืนเนี้ยปูไม่ได้กินข้าวนะปูล้างท้องตั้งแต่เมื่อคืนเลยนะกะว่าเดี๋ยวว่าเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวแม่มาปูจะกินเป็ดล้างท้องรอไว้กินเป็ดเลยนะเนี่ย
ที่เหลือนะใส่กล่องจะได้ไม่เหม็นเอาค่ะ
เดี๋ยวเราจะมากินกันเดี๋ยว
น้ำเป็ดมาด้วยเผื่อทำก๋วยเตี๋ยว
นี่นะคะทุกคนเรากลับมาถึงบ้านแล้วนะคะนี่เราจะมาเปิดถุงกันว่าแม่เอาอะไรมาให้ไอ้สองอันนี้เป็นข้าวปุ้นนะคะแม่เอามาฝากลูกเขยค่ะข้าวปุ้นเป็นอาหารทางกราวพื้นเด่นค่ะข้างบนเป็นอาหารพื้นบ้านของเขาอร่อยมาก
กล้องเอียงกู
นี่ค่ะ
สวัสดีจ้าเพื่อนๆถึงบ้านลูกสาวแล้วค่ะ
นี่เราจะมาแกะกันนะคะเป็ดตัวใหญ่มากค่ะเป็ดตัวใหญ่มาก
อันนี้เอามาฝากลูกเขย
เดี๋ยวแป๊บนะ
พริกยัดช่องฟิตอยู่แล้วเหรอ
ทุกคนเราจะมาเปิดเป็ดกันนะคะแม่มาหาค่ะนี่วันนี้เราได้กินเป็ดด้วยดูนี่อันนี้แม่มาฝากลูกเขยนะเป็นข้าวปุ้นนะคะเป็นอาหารกระเราพื้นเด่นนะคะของทางอิหร่านข้างบนนู้นนะกูทำไม่เป็นหรอกลูกเขยชอบกินเขาก็เลยเอามาฝากนี่ค่ะมันมืดๆจังเลยอ่ะเออปรับแสงก่อนนะได้ละ
ถ่ายคลิปมาทำ
นี่ค่ะเป็ดตัวใหญ่มากเลยเฮ้ยเราจะได้กินเป็ดกันแล้วหลังจากที่ฝันทิพย์มาหลายเดือนนะคะว่าได้กินเป็ดนะนี่อันนี้แล้วก็ทำแม่ทำน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวมาให้ด้วย
เกี่ยว เอาถุงออกด้วยเอาถุงออกมันบังได้
อันนี้แม่ทำน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวมาให้ด้วยนะนี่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 เฮ้ยน่ากินทั้งนั้นเลยถุงนี้อะไรเอ่ยมะนาวได้ไหมคะ
เอซิกไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีค่ะมีแต่มะนาวค่ะ
ไหนอะ
ในตู้เย็นค่ะมะนาวอยู่ในตู้เย็นนะจ๊ะ
ทำแค่นั้น
อะไรนะ
คลิปจบแล้ว
ยังไม่จบค่ะ เดี๋ยวแป๊บนะคะ ปรับแสงค่ะ
มึงไม่ตั้งกล้องให้มันเรียบร้อยมันดีทำกิ๊ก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 อะไรก็ไม่รู้
อุ้ยถุงนี้แกะยากมากเลย มาดูกันค่ะทุกคนว่าถุงนี้อะไร
มีชื่อมากเลย
มันมีอันตั้งหลายอันนะแม่ หุยเป็ด เห็นไหม เห็นเป็ดไหมทุกคน อุ้ยเป็ดตัวใหญ่ เป็ดพะโล้ตัวใหญ่น่ากินสุดๆเลย
ปลาส้มปลาจอม
นี่ ถุงนี้ ของแซบของแซบดู เนื้อเค็มนะคะ
หมูมั้ง
หมูเค็มนะคะ
เอาไว้ไปทอดเลย
เอ๊ะ ปลาส้มนะคะ เห็นไหมคะปลาส้มนะคะ สั่งได้นะคะปลาส้มแม่อ้อยนะคะ สั่งได้อร่อยมากบอกเลยว่านัว ถ้าใครขี้เกียจทำก็สั่งได้นะคะ ส่งเฉพาะในสวิตนะ
เฮ้ยไม่ทำ
ส่งเฉพาะในสวิตนะคะลูกค้า
ไม่ทำอย่าไปเชื่อปูดำ
นี่ค่ะ
ไม่มีเวลาหรอก
แม่ทำปลาส้มมาให้กิน อร่อยนางทำอร่อยมากแซ่บ นี่ เขากำลังจะทำน้ำจิ้ม จิ้มเป็ด โอ้ยดูสิทุกคน ของกินเยอะแยะเลย วันนี้ วันนี้จะปาร์ตี้กับแม่สองคนนะ ผู้บ่าวไม่อยู่ พ่อบ้านไม่อยู่ วันนี้จะอยู่กับแม่สองคน เดี๋ยวจะมีไวน์ด้วย เดี๋ยวแป๊บนะ เราจะรีวิว เห็นไหมนี่ เป็ดนะคะ ข้าวปุ้นนะคะ นี่ แล้วก็ปลาส้มนะจ๊ะ แล้วก็มีน้ำต้มก๋วยเตี๋ยวนะ เดี๋ยวเราจะกินกันนะคะ ดูสิ เป็ดตัวใหญ่ น่ากินมากเลยอ่ะ สีสวยมากเลยอ่ะ แม่ปูทำเป็ดอร่อยนะ ถ้าเกิดใครอยากกินก็สั่งได้นะคะ รับรองเลยว่าไม่เหม็นไม่สาบ เนื้อนุ่มอร่อยค่ะ สั่งได้นะ ส่งเฉพาะในสวิตนะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะมีไวน์แก้มด้วยนะคะ อันนี้แผงไวน์ของเราจะกระหล่อมกระแหล่มไปหน่อยนะ ไม่เป็นไร เพราะว่าเราไม่ได้เอามาเติม เราลืม มันอยู่ที่เคลเลอร์ค่ะ
มาตำ
นี่เขากำลังนะคะ นี่จะทำน้ำจิ้มนะ เดี๋ยวดูนะ นี่ลูกเขยซื้ออะไรให้แม่ยาย แม่ยายอยากกินหอยนะ อันนี้เป็นเป็นหอยน้ำทะเลนะ ไม่ใช่หอยน้ำจืดนะ หอยขมแม่ยายอยากกิน ลูกเขยก็ไปซื้อมาให้กิน เดี๋ยวนางจะแกง อันนี้น้ำจิ้มนะคะ โอ้โหดูสิ
น้ำจิ้มมะนาวมันไม่เหมือนน้ำส้มน้ำส้มมันอร่อยกว่า
น่ากินมาก
น้ำจิ้มเป็ดอ่ะมันต้องน้ำส้ม
ไม่มีเอซิก โอ้ย
ก็เดี๋ยวไปร้านไทยไม่ซื้อมาเก็บไว้สักขวด ในถ้วย
นี่ค่ะ
ฉัน ฉันน่ะสะใภ้ใหม่อยู่มาบ้าน
อันนี้
มาบ้านลูกสาวไม่เคยมาค้างเลย
ถ้วยเล็กไม่มีค่ะแม่มีแต่ถ้วยใหญ่ กล่องก็ได้
แง่นสูงก็ไม่ค่อยได้
อันนี้ อันนี้ แม่ครัวมาจากอิหร่านนะคะ นี่มาทำกับข้าวให้กินดู
ไม่ใช่อิรักอิหร่านนะอีอิหร่านคือจังหวัดนะ
อิหร่าน นั่งรถไฟมาหาลูกสาวสามชั่วโมง
สามชั่วโมง
บอกเลยว่าน่ารักมาก
ต่อรถสามทอด
ต่อรถสามทอด น่ารักที่สุด
น้ำจิ้มไม่ค่อย work อ่ะ
ไม่มีเอซิก
พอแล้ว ตักแค่นี้พอแล้วเดี๋ยวหากล่องมาใส่น้ำจิ้ม
เมื่อคืนเนี้ยปูไม่ได้กินข้าวนะปูล้างท้องตั้งแต่เมื่อคืนเลยนะกะว่าเดี๋ยวว่าเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวแม่มาปูจะกินเป็ดล้างท้องรอไว้กินเป็ดเลยนะเนี่ย
ที่เหลือนะใส่กล่องจะได้ไม่เหม็น
อื้อหือ
อ๋อ
เดี๋ยวเราจะมากินกันเดี๋ยว